ก็ขอสวัสดีสำหรับคลิป minecraft 4.1 ด้วยนะ เพราะว่า 4 4 เอ้ย ไม่ใช่ 4.2 เพราะว่า 4.1 อ่ะระเบิดไปแล้ว เนื่องจากการทำคลิปของผมมันผิดพลาด ทำให้ตอนนี้มันต้องกลายเป็น 4.2 มันพักแยก ซึ่งผมต้องขอกราบอภัยด้วย ความเดิมตอนที่แล้ว ผมเล่นตามหาห้องลับ แล้วผมก็เจอเห็ด ผมก็เลยเอาเห็ดกลับมาที่บ้าน แล้วผมก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ใช้ trapdoor ในการทำเป็นห้องลับแทน โอเค นั่นแหละคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ผมได้หลุดจาก monster ด้วย monster มันจ้องจะ โอ้ยขี้เกียจพูดแล้วเอาง่ายๆนะ monster มันเป็นเกย์ ก็คือเนี่ย คือฐานทัพของผม ชิวๆแล้วก็วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมจากนั้นก็ ตรงนี้กับตรงนี้เพื่อประหยัดพื้นที่จากนั้นก็ <laughs> ได้ โอเค แล้วอย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือ นี่ บางคนถามใช่ปะล่ะว่าเพื่ออะไรอ่ะทำไมอ่ะ นี่ บอก แต่ว่าตื่นนอนจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะโอ้โห ขึ้นไม่ได้ ต้องไปต้อง บนได ยังไงก็ต้องบนไดวะ ไม่ผ่าน What the scary What the scary What the scary ไม่ผ่าน จะมาโดนเลย อ๋อ รู้แล้วหาที่ไหนมันขึ้นไม่ได้ โอเคทุกคน รู้สาเหตุที่มันขึ้นไม่ได้ละเพราะว่า trapdoor มันบังหัว นั่นแหละ คือสาเหตุ แล้วเขาตายหนีไม่ได้ ด้วย เอ้ยประเด็น ฮะ คิดหนักเลยทีนี้ ต้องทำยังไงอ่ะถึงมันจะสามารถอันนี้ได้ เอ้ย คิดหนักเลย คิดไปเลย โอ้ย โอเค แล้วก็ พูดก็ ว่าต่อเลย ก็ <laughs> ไม่ผ่านว่ะ บัตเตอร์ เห็นปะ โอเคทุกคุณผู้ชมได้แล้ว โอเคนะ ประมาณนี้ หวังสลับก็ไม่ได้ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยก็ไม่ได้ ก็พลาดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ผ่านเลยนี่เห็นปะ ผ่านแล้ว โอเคนะคุณผู้ชม ก็คือเราผ่านแล้วสำหรับการทำบ้านใต้ดิน ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยเพราะว่า EP ที่แล้ว <laughs> เพราะว่า อันที่แล้วผมก็ทำตั้งนานแต่มัน ระเบิด <laughs> โอเค เหมือนพวกเราจะได้บ้านมาแล้วล่ะ บอก สามารถยืนได้ด้วยแล้วก็แปะ ก็ลงไป บ้านเรียบๆเลย เดี๋ยวผมสามารถนี่ดู นอนไหนได้ด้วย นอนแบบ คือเรียกว่าการนอนปลอมๆเย้ พอแล้วก็ดูสิครับมันนอนปลอมๆอ่ะ มันนอนแบบ ก็ยังใส่หมอนเหมือนเดิมอ่ะ ปึ๊บโอเค ฟี่ ก็เราสามารถเอียงหัวซ้ายเอียงหัวขาผ่านได้ จุดจุดจุด จุดจุดจุด เนี่ย เอาฮะ ไม่ โอเคทุกคนตอนนี้เราคลานเรียบร้อยแล้ว ก็คือภารกิจของ EP นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ก็ what โอเค นั้นทุกคนครับผมขอ กราบลาสำหรับ EP 4.2 เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย.